สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่าสิพาน้องยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พังด้วยความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตาให้อยู่บนดิน น้ำตากะล้นฝนกะริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบเฮา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพังด้วยความมึนเมา สวัสดีครับผม หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าบ่สู้ แยกระหว่างทางกับอ้ายสา ให้คนข้างหน้าเพิ่นเป็นคนคู่ ไปโลดเด้อลาบ่ต้องห่วง ไปอย่างควรกับคนที่เสียงทาง มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ลา ปลายฟ้าให้เขาพายาง เจอกันครับผม ขอบคุณมากนะครับ บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆ ยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคนอยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอ้ายสิพาเจ้าย่าง ขอบคุณมากนะครับ
ขนาดเรามาแล้วยังบ่ทันได้ลอกคราบอยู่เด้อนี่ ยังใส่เสื้อบอลอยู่คือเก่าอยู่
วันนี้มาสิมาเล่นนำพี่สาว แต่ว่า ไล่ขึ้นเวทีซ้ำ จักสิว่าจังใดนะ เอาซอยๆกันครับพี่น้องขออนุญาตอดหัวจักหาเพลงเลยเด้อ มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ผมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง ใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอาสิพา เจ้ายา มาส่งเจ้าได้เห็น ทางโชคดีเด้อนางสมหวังที่ปลายฟ้า ขอบคุณอาจารย์ตีด้วยนะครับ เอาอีกสักครู่นี้ครับผมท่านจะได้พบเจอกันแน่นอนนะครับกับศิลปินที่ทุกท่านรอคอยนะครับที่มาวันนี้ครับผมนะสวัสดีนะครับทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับผมวันนี้นะครับจะมาร่วมงานนะครับวันนี้ครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านด้านซ้ายมือของเรานะครับผมอยากฟังเพลงหยังขอขึ้นมาได้เด้อนะครับผู้ใดอยากฟ้อนมีบอมุเจ้าอยากฟังเพลงหยัง ยืนขึ้นมา100นะ ขอบคุณราชาขนมจีนด้วยนะครับวันที่26เจอกันนะครับผมนะ เอาอาจารย์ครับไปต่อรอบนี้ เต้ยอย่างเดียว ครับป๋า เอาเพลงหยังครับ ขึ้นประท่านเนี่ยขึ้นโยขึ้นเวทีมาจากสิร้องเพลงหยัง
จับจูดเลยค่ะ
จับจุด เอาอาจารย์ครับล่ำชี้ให้ลองให้
มาเซอร์ไพรส์ค่ะ
แล้วพาพี่น้องเตยจากสี่ก่อนสก่อนนะครับผม สามก่อนโอเคครับ เอาแล้วเชิญฟอน้ำกันนะ ลายลำชี ลาย ลอง อายมายืนคอยมอง มายืนจ้อง อยู่ริมทาง มาสิโตนสาวนางถือเขาป่าน้อรักไว้ มายืนให้อยู่ฝั่งชี ไอ้คนจนผู้นี้ อยากมีส่วนน้องเยียวยา หากเขาบ่ ขึ้นมา เช็ดน้ำตา เออ สาเดอ เอาจัวซอยกันจัวซอยกัน มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังคือฮอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาพามเขาพ่อความรักที่ยังเคยเจอฝังใจคำที่เธอที่เคยรัก แต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับ ขอลาไปละเปรียบดังสายน้ำชีหัวใจลอยลอยจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่ย้อนมา สองสลายลืมภาษามาหนึ่งกันไม่สองมาผู้ไปเอาใจเจ้าโซทันความรักไม่หวังปล่อยมันไปตัดอะไรคงเทเดอดอกหันมาจองไม้ผมคนใหม่คนคอยอยู่ไกลเอาใจเจ้าส่งมา สัญญิงสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองที่นี้สำรองรักความหวั่นมองในใจเจ้า หยุดน้ำตานางอย่าร้องให้ดังเมืองชีจะเหงาเอาความช้ำจุดไฟเผาเอาใจสองเราเคียงกัน เขาคนนั้นก็นอนหลับฝันมันสิ่งตื่นเขาคนนั้นก็นอนหลับฝันมันสิ่งตื่นยามขึ้นละเมอเขาก็ลำลา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าไล่รักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วงเฝ้าคอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชีบ่ไหลกลับ รักเดิมข้าหูดับไม่หวนกลับย้อนมา ขอเป็นดังผ้าแพรวาคอยเช็ดน้ำตาผู้สาวลำน้ำชี พอที่ความหลังมันกุมพอที่ความหลังมันคุมมาส่งให้มันตุ่มหัวใส่ตั้งรักก่อนคนคอยอยู่ไกลขอให้แม่นชนะเขาใจแล้วนะพี่ทำใจไม่เป็นไรนะพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตาอย่า ร้องไห้ ขอบคุณแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีครับผมแดนเซอร์ชายของเรานะครับ มาสาวเสริมสวยครับต่อด้วยเสืออื่นไว้พรอีกจักสองก่อนนะครับผมก่อนที่ส่งต่อยกับทีมงานนะครับในรอบนี้นะ เฮ้ หน้าเวทียังมานะพี่น้องนะ
บ่ลูกฟ้อนนี่สงสัยอิ่มบักในเม็ดทานตะวันว่ะ นี่แม่
เนนางโอ้ยเนนางหัวใจว่างบ่รอกำลังจอผู้แก้มตุยรวยสาวสุดสวยจะรวยคงมีคนละจอมทรงเลยเดี๋ยวเบิ่งแก้มเบิ่งแก้มสาลาน้องเบิ่งแก้มจนน้องละมองสดใสเป็นตาซุนตาไม่เบิ่งบ่ได้ก็พอได้แล้วตาแป้วเห็นแล้วใจสว่างสวยดังตากวางในเทพนิยายเมื่อเลี้ยวชนเลี้ยวมองเฉยเลยนั่นเออใสๆที่เส้นมันยาบางๆได้เห็นนางระลีเดินผ่านเข้ามาเปิดร้านใกล้สี่แยกบ้านเราบริการทางคนหนุ่มคนสาวสาวเสียงเบาเบาเบาเสริมความงามโปรดตามมาใช้บริการถ้าแต่งร้านไปจนถึงยามแลงบางคนก็แค่มาส่งแนมเรื่องเห็นว่าแล้วจะลูกเมียมาตามความงามเจ้าไผ่มาเห็นกะสาความงามเจ้าไผ่มาเห็นกะสาสมสารามาโกยังแค่มันนะผู้เบาห่างคือพี่ก็เลยลงสมเบาห่างคือพี่ก็เลยลงใจพะวงนางสาวนางเอาสิเป็นบ้าเที่ยวมาละตัดผมบ่สาวผมบ่ทันยาละเบ้าเที่ยวมาโสดได้บอกแค่วันละน้อยได้ชิมยิ้มวันละน้อยจำแรงตาซอยมาเสริมกำลังใจเสริมบ่ได้มีความสดใสไปมือหนึ่งแน่เอ้ยมาหัวใจละตึงอย่าไปละซึ้งเหมือนมาบอสนารถเก๋งแวมายามบอสนารถเก๋งแวมายามมีแต่คนมาถามหลังของที่เป็นคู่หนุ่มครูก็เที่ยวมาคอยหนุ่มครูก็เที่ยวมาคอยหนุ่มตำรวจน้อยก็คอยมาคุยสจก็เงินมาทุ่มสจก็เงินมาทุ่มฝ่ายทีมตัวหนังเติมหัวใจพี่ชายได้เพียงแอบรักแอบมองแอบไปปองน้องนางเสริมสวยที่ไหนที่พี่ชายไม่รวยเสียงของพี่ชายนั้นเป็นตำรวจก็แต่งก็สวยมาเสริมพี่ชายเที่ยวไปจอเที่ยวไปเดินมองยามเศร้ายามอ่านแกงเอิมยังมีคนนำคำมาคุยจอทุกตายเพิ่มก็จุดสวงทุกตายโศกก็อำนวยจงมาสาวสุดโสดจงปล่อยแต่ละเดือดอกสิป่วยตา แต่น้ำดอก เอาอาจารย์ครับเว้ยหาหมองโลกสกอ อาสมมาภาคควรนะครับผม พี่น้องครับขออนุญาตอ่อนหัวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณรับใจและหน้าเวทีด้วยนะครับ อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับพี่น้องครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับสุขีสุขขังมาตังไม่ใส่ความเจ็บใหญ่ใดความไข่ใหญ่มีเด้อ ผ่านบทไปนะครับในรอบนี้นะครับผมช่วงนี้นะครับกสีขออนุญาตอวยไปทางทีมงานของเรานะครับพี่น้องครับเสียงประเมินสวดให้เจ้าของนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณหมอลำมาเทเต้ธีรศักดิ์ด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับผม
ทวีศักดิ์ครับทวีศักดิ์
ทวี